รากฟันเทียมเนี่ยเหมาะกับผู้ที่สูญเสียฟันที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป โรคประจำตัวเนี่ยไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฝังรากฟันเทียม ถ้าสามารถควบคุมได้ แล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์ ฟันเทียมในปัจจุบันนะคะ แบ่งตามลักษณะการใช้งานได้ 2 ประเภท ก็คือฟันเทียมแบบถอดได้กับฟันเทียมแบบติดแน่นนะคะ ในกรณีที่คนไข้สูญเสียฟันบางส่วนนะคะ สามารถบูรณะได้ทั้ง 2 แบบ ก็คือทั้งแบบถอดได้แล้วก็แบบติดแน่น การทำฟันเทียมแบบถอดได้เนี่ยทำได้ทั้งเป็นฐานโลหะแล้วก็ฐานพลาสติก โดยส่วนใหญ่มักจะมีตะขอยึดเกี่ยวกับฟันธรรมชาติที่เหลืออยู่ ข้อดีของการรักษาฟันที่สูญเสียโดยวิธีการทำฟันเทียมแบบถอดได้ก็คือราคาไม่สูงมาก ไม่ต้องมีการผ่าตัด ใช้ระยะเวลาสั้นกว่า แล้วก็ทำได้ง่ายกว่า แต่ข้อเสียก็คือว่าฐานฟันปลอมที่มาทดแทนฟันเนี่ยมักจะกดเหงือกทำให้เกิดอาการเจ็บบริเวณเหงือกได้ทำให้การเคี้ยวเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติเท่าไหร่นะคะ เคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียด เศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้บ่อยจำเป็นต้องถอดเข้าถอดออกมาล้างทุกครั้งหลังทานอาหาร และก่อนนอนในช่วงเวลานอนก็งดใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ค่ะ ส่วนการบูรณะแบบติดแน่นเนี่ยแบ่งได้ 2 ประเภท ก็คือติดแน่นแบบใช้ฟันธรรมชาติเป็นหลักยึด กับฟันเทียมติดแน่นที่ใช้รากฟันเทียมเป็นหลักยึด เรามาพูดถึงแบบติดแน่นที่ใช้ฟันธรรมชาติเป็นหลักยึดก่อนนะคะ เรียกง่ายๆว่าการทำสะพานฟัน การทำสะพานฟันวิธีการทำก็จะใช้ฟันธรรมชาติหัวท้ายของช่องว่างอะค่ะเป็นเสาหลักในการยึดสะพานฟัน เราจำเป็นจะต้องมีการกรอเนื้อฟันเคลือบฟันบางส่วนของฟันที่ใช้เป็นเสาหลักออก เพื่อรองรับสะพานฟัน ข้อดีของการบูรณะฟันแบบนี้ก็คือไม่ต้องมีการผ่าตัดใช้เวลารวดเร็วกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้รากฟันเทียมเป็นหลักยึดนะคะ แต่ข้อเสียที่มักจะพบได้บ่อยก็คือ เมื่อฟันธรรมชาติที่เป็นหลักยึดถูกกรอออก และคนไข้ทำความสะอาดได้ไม่ดีเท่าที่ควร มักจะเกิดการผุใต้สะพานฟัน หรือว่าแรงที่ลงมาเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากเกินไปทำให้เสาหลักเนี่ยมีการแตกหักเกิดขึ้นได้ มักจะลงเอยด้วยการถอนฟันที่เป็นเสาหลักออกค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียที่ปัจจุบันการทำสะพานฟันก็จะพบได้น้อยลงแล้วนะคะ แบบสุดท้ายก็คือการใช้รากฟันเทียมเป็นหลักยึด การใช้รากฟันเทียมเป็นหลักยึดเนี่ยจะทำโดยการฝังตัวรากฟันเทียมลงในกระดูกเบ้าฟัน หรือว่าตำแหน่งที่เป็นช่องว่าง หลังจากนั้นเราก็จะต่อฟันเทียมขึ้นมาบนรากฟันเทียมที่เราฝังเข้าไป ข้อดีของแบบนี้ก็คือรากฟันเทียมตัวนั้นรองรับฟันเฉพาะซี่นั้นทำให้การทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น และก็ได้ความรู้สึกใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากที่สุด แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือราคาสูงกว่าวิธีการบูรณะด้วยฟันเทียมชนิดอื่น อาจจะต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วยในกรณีการฝังรากเทียม และในกรณีที่คนไข้สูญเสียฟันไประยะเวลานานกระดูกไม่พออาจจะต้องมีการผ่าตัดเสริมกระดูกเพิ่มเติมด้วย แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าการรักษาการใส่ฟันเทียมชนิดอื่นค่ะ รากฟันเทียมเหมาะกับใครบ้างนะคะรากฟันเทียมเนี่ยเหมาะกับผู้ที่สูญเสียฟันที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะคะโรคประจำตัวเนี่ยไม่ได้เป็นข้อห้ามในการฝังรากฟันเทียมนะคะถ้าสามารถควบคุมได้แล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์โรคประจำตัวบางชนิดอย่างเช่นเบาหวานหรือว่าการที่คนไข้สูบบุหรี่จัดนั้นเป็นระยะเวลานานๆนะคะถ้าควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีหรือควบคุมสุขภาพช่องปากได้ไม่ดีก็อาจจะส่งผลต่ออายุการใช้งานของรากฟันเทียมได้บ้างนะคะแต่ถ้าคนไข้สามารถควบคุมน้ำตาลได้หรือควบคุมคราบจุลินทรีย์ในช่องปากได้ดีผลสำเร็จก็จะไม่ได้ต่างจากคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว นอกจากนี้นะคะการที่ได้รับยาบางชนิดอยู่เช่นยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะคะอาจจะส่งผลต่อการหยุดไหลของเลือดภายหลังการผ่าตัดได้ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเข้ามาปรึกษาเพื่อรับการรักษารากฟันเทียมอาจจะต้องมีการประเมินร่วมกับแพทย์ประจำตัวอีกครั้งเพื่อความเหมาะสมในการหยุดยาก่อนการทำหัตถการก่อนค่ะ